สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ จะพาทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินสวยๆอีกแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่พิกัดนะคะตำบลบ้านพริกนะคะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ อยู่ทางด้านนี้เลยนะคะ ที่ดินนะคะขนาด1ไร่ถึง 1.5 ไร่นะคะ คือหรือ1ไร่ครึ่งนะคะ หน้ากว้างของแปลงที่ดินขนาด1ไร่นะคะ จะอยู่ที่30 เมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะ ถึงด้านนู้นนะคะ อยู่ที่54 เมตรนะคะ ถ้าซื้อ2ไร่นะคะ ก็จะหน้ากว้างอยู่ที่60 เมตร ความลึกก็จะอยู่ที่54 เมตรนะคะ ถ้า1ไร่ครึ่งก็จะอยู่ที่45 เมตรนะคะ ความหน้ากว้างนะคะ ส่วนความลึกก็จะอยู่ที่54 เมตรนะคะ ราคาเปิดขายนะคะ อยู่ที่ไร่ละ 690,000 บาทนะคะ ที่ดินนะคะ ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่ดินตรงนี้นะคะ ลูกค้าซื้อนะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำท่วมแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นที่ดอนนะคะ เดี๋ยวให้กล้องแผ่นให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ใกล้ตลาดสดนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้เซเว่นนะคะ อยู่ใกล้ บิ๊กซีมินินะคะ แล้วก็เดินทางอีกนิดเดียวนะคะ ก็จะไปบ้านนาสระบุรีทางด้านนี้นะคะ ไปทางด้านนี้ แล้วก็บริเวณรอบๆนะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ ถือว่าที่นี่นะคะ เป็นแหล่งที่ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนถ้าแพนไปทางด้านนี้นะคะ เราก็เปิดขายนะคะ แปลงละ2ไร่นะคะ ตรงนี้ที่เห็นเป็นน้ำนะคะ ไม่ใช่น้ำท่วมนะคะ ตรงนี้นะคะ ฝนตกนะคะ น้ำก็เลยจะขังนะคะ ที่ดินนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นแปลงด้านนี้นะคะ เดี๋ยวให้กล้องแพนไปช้าๆนะคะฮวงจุ้ยดีมากๆเลยนะคะ จะเป็นที่ดินนะคะ ถ้าเป็นทางด้านนี้ก็จะทิศใต้นะคะ ทางด้านนี้นะคะ ทิศใต้ไปทางด้านนี้ ส่วนทางด้านนี้นะคะ จะเป็นด้านทิศตะวันตกนะคะ ทางด้านนี้นะคะ ทิศเหนือก็จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ ทิศตะวันออกก็จะไปทางด้านที่มีน้ำฝนขังตกขังนะคะ ที่ดินนะคะจองนะคะอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะทำสัญญานะคะ 80,000 บาทนะคะ แล้วที่เหลือนะคะ ก็ไปจ่ายกันวันโอนนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ น้ำไฟพร้อมนะคะ เดี๋ยวลงมิทางเจ้าของนะคะ จะลงมิเตอร์ทั้งน้ำทั้งไฟให้นะคะ ที่ดินนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ แล้วราคานะคะ ก็ไม่แพงนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ หรือ add ID Line เมนะคะ 2979 ค่ะ เบอร์โทรนะคะ 0631516399 นะคะ โมเมนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่พลาด ที่ดินสวยๆทำเลดีๆ ราคาจับต้องได้นะคะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะสำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ